นะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ สิ่งแรก คุณก็ใส่เบอร์มือถือไปครับ แล้วก็รหัสเชิญนะครับ รหัสเชิญก็ตามนี้เลยครับ แล้วก็ ป้อนตรงนี้นะครับ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ผมก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ก็เข้าสู่ระบบกันได้เลยครับนะครับ ปั๊บ แบบฟอร์มของเขาก็มีประมาณนี้เลยนะครับ เป็นแบบฟอร์มเพิ่งเปิดใหม่วันนี้เลยนะครับ เป็นการเช่าเครื่องขุด พวกน้ำผลไม้นะครับ โอเค ก็ราคา 150 บาทนะครับ อยู่ได้ 300 วัน รายได้วันนี้จะได้ 10 บาท จุด50นะครับ จะได้รายได้ทั้งหมดคือ 3,150 บาทนะครับ ราคาตัวนี้โอเค แล้วก็แฟนต้าส้มนะครับ ราคา 300 บาท ค่าบริการ 300 วันนะครับ อยู่ได้ 300 วันนะครับ อันนี้เช่นกัน รายได้วันนี้ก็รายได้ต่อวันก็จะอยู่ 24 บาทนะครับ รายได้ทั้งหมดจะอยู่ที่ 7,200 นะครับ โอเค แล้วก็สไปซ์คลาสสิกนะครับ ราคา 600 บาท อยู่ได้ 300 วันเหมือนกันนะครับ รายได้ต่อวันจะอยู่วันละ 54 บาทนะครับ รายได้ ทั้งหมดจะอยู่ที่ 16,200 นะครับ ก็มีหลายแฟนต้าเลยนะครับ ดูนะครับ ก็ราคาสูงสุดอยู่ที่ โคล่านะครับ น้ำตาลน้อย ราคา 45,000 นะครับ อยู่ได้ 300 วัน รายได้ต่อวันจะอยู่ที่วันละ 9,000 นะครับ รายได้ทั้งหมดจะอยู่ที่2,700,000 นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ได้ค่าคอมทีมมานะครับ ตรงนี้นะครับ ได้มา 1,000 บาทนะครับ โอเค ผมจะมากดถอนนะครับ ก็มีค่าธรรมเนียมนะครับ ตรงนี้นะครับ ค่าธรรมเนียมการถอน ระยะเวลาการทำการ ดำเนินการนะครับ 7 ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ ถอนขั้นต่ำ100 บาท เวลามาถึงภายใน 5 นาทีนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ย้ำไม่มีค่าธรรมเนียม โปรดติดต่อฝ่ายบริการ เพื่อช่วยการถอนนะครับ ก็ติดต่อมาตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ ติดต่อแอดมินนะครับ ผมจะไปติดต่อแอดมินนะครับ ก็ผมได้โหลดไปแล้ว แอดมินของเขาก็มีอยู่ประมาณนี้เลยครับ นี่แอดมินของเรานะครับ โอเค นี่นะครับแอดมินโอเคครับก็มีประมาณนี้ ถ้าใครถอนไม่เข้านะครับผมก็จะมาถอนด้วยนะครับวันนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาถอน จะมาสอนการเติมเงินก่อนนะครับ อันนี้การแนะนำเพื่อนนะครับ วิ ขออภัยนะครับ ก็การแนะนำเพื่อนระดับ1จะได้ 10% นะครับโอเค ระดับ2จะได้ 4% นะครับ ระดับ3จะได้ 1% นะครับ ก็สมมติเพื่อนเราเติม 1,000 บาทนะครับ เราจะได้ 10 บาทนะครับก็ 10% ของยอดการเติมโอเคก็มีประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ การเติมเงิน ผูกธนาคารผูกธนาคารก็ได้นะครับ นี่นะครับผูกธนาคาร ผมขออนุญาตผูกธนาคารแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็ผูกธนาคารไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ มาดูการ แบ่งปันการแชร์นะครับ ลิงก์ของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ QR code หรือว่าลิงก์ของเรานะครับนี่มีหมดทุกอย่างนะครับโอเค แล้วก็ การถอนเงิน นะครับผมจะถอนที่ 1,010 บาทนะครับก็ประมาณนี้เลยครับ10 บาทโอเค อุ้ย แป๊บนึงนะครับ โอเค ผมจะถอนที่ 1,010 บาทนะครับ ค้างอะไรเนี่ย รอสักครู่นะครับค้างอะไรไม่รู้ อ้าว ตังค์หายไปไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ผมก็ถอนแล้วนะครับ นี่ รอเข้านะครับตอนนี้โอเค นี่นะครับตังผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณ1 นาทีนะครับแอปนี้ นี่นะครับ 1,010 บาท เข้าผมถอนไปเวลา 3:26.26 นะครับเวลามันจะเข้ามาแล้วนะครับ ในเวลา 3:27 นาทีนะครับนี่นะครับตังเข้าแล้วโอเค ก็เข้าไวมากนะครับแอปนี้ สามารถมาการลงทุนกันได้แล้วครับโอเคครับฝากกดไลค์กด